สวัสดีทุกๆคนค่ะ คลิปนี้พี่แบมสิพามาเฮ็ดส้มผักเสี้ยนเนาะ เห็นไหมคะ ส้มผักเสี้ยนพี่แบมน่ากินไหม เสร็จแล้วจ้า ผักเสี้ยนที่พี่แบมสิเฮ็ดให้เบิ่งนี่ล่ะจ้ะ กระปุกน้อยๆเนี่ยพี่แบมเฮ็ดแล้ว พี่แบมเฮ็ดไว้สองกระปุก เพื่อที่จะใส่ช่องฟรีซไว้กิน เวลาหน้าหนาวนะจ้า ใส่ช่องฟรีซไว้ เป็นแล้วพี่แบมก็ไปหาเก็บเนาะ มันแซ่บ เนื่องจากว่ามันอร่อยมากเลยค่ะ อร่อยกว่าผักเสี้ยนบ้านเราอีกค่ะ แซ่บอีหลีเด้อจ้า รับประกันจากพี่แบม ไปพี่แบมสิพาไปเบิ่งวิธีทำเนาะว่าเฮ็ดจั่งใด ผักเสี้ยนที่พี่บอมแบมไปเก็บมามื้อนั้นเด้อจ้าเด้อ พี่แบมก็สิพามาคั้นส้มเนาะจ้ะเนาะ พี่แบมล้างน้ำสะอาดแล้ว เฮาก็สิมาใส่เกลือ ใส่เกลือบ่ต้องกะปริมาณเด้อจ้ะ ก็สิคั้น ก็สิพาคั้นเนาะ ใส่แต่เกลือก่อน คั้นให้น้ำ ให้กลิ่นเหม็นเขียวมันออกนะ กลิ่น อันนี้มันแก่โพด พี่แบมก็บ่ได้เลือก เบิ่งดูจ้ะ จากบ่มีน้ำเนาะ พี่แบมคั้นเนาะ ใส่เกลือหลายบ่ ก็ใส่หลายเติบแล้วจ้ะ เฮ็ดเทื่อแรกบ่ฮู้เนาะว่าต้องตัดก้านออกบ่ อันนี้เทื่อแรก ครั้งแรกในชีวิตพี่บอมแบมน่ะ ใส่เกลือก็หลายเติบนะจ้ะ ให้น้ำเกลือมันไปดูดน้ำเขียวของผักออกเนาะจ้ะเนาะ พอคั้นได้จั่งซี้เด้อจ้ะ นี่เบิ่งเด้อจ้ะ บ่ได้ใส่น้ำเด้อนี่ เบิ่งน้ำเขียวมันออก พี่บอมแบมก็สิเอาไปล้างน้ำเด้อจ้ะ พี่แบมก็สิเอาไปล้างน้ำเนาะ ล้างน้ำให้ล้างน้ำเขียวมันออก ล้างเกลือออกจ้ะ จั่งค่อยสิมาไอ้นี่ใส่อันนี้ พอล้างน้ำแล้วเด้อจ้ะ แบมก็คั้นเอาน้ำมันออกแล้วเด้อจ้ะ ล้างน้ำสองเทื่อ ย้านมันเค็ม เพราะว่าใส่เกลือไปหลายโพด ก็เลยล้างน้ำสองเทื่อ พี่แบมสิมาใส่กระปุกเด้อจ้ะ ผักเสี้ยนเฮา พี่แบมก็สิใส่กระปุก เอาไปตั้งไว้นี่ก่อน มาใส่กระปุก แล้วก็ใส่ข้าวเจ้าเด้อจ้ะ ข้าวเจ้าไปน้อยนึง ข้าวเจ้าหุงนี่แหละจ้ะ ล้างน้ำออก พี่แบมใส่ข้าวนำเด้อจ้ะ ให้มันเป็น มันเปรี้ยวเร็วๆ เฮาก็ใส่น้ำหม่าข้าว พี่แบมบ่ได้เฮ็ด เนื่องจากว่าพี่แบมนึ่งข้าวเหนียว พี่แบมเอาน้ำซาวข้าวไว้ พี่แบมบ่ได้เฮ็ดเลยทันที พี่แบมก็ใส่ตู้เย็นไว้นะจ้ะ ใส่ให้น้ำมันท่วมเด้อจ้ะ เขา เพราะเขาอันนี้ เขาก็สิเฮ็ดให้ ทิ้งไว้จัก 2-3 คืนก็มาเบิ่งเนาะว่าสิเป็นบ่ สิเป็นส้มผักเสี้ยนบ่เนาะ ก็เทื่อแรกของพี่แบมคือกัน ให้พี่แบมแจะเบิ่ง มันเค็มบ่ บ่เค็ม บ่เค็มก็ใส่เกลือไปประมาณนี้เนาะจ้ะเนาะ ใส่เกลือไปน้อยหนึ่ง เพราะว่าตอน มันกับเม็ดข้าวก็บ่เป็นหยังดอกเนาะ เฮ็ดกินเองเนาะจ้ะเนาะ ถ้าบ่เค็มก็ย้านมันบ่เป็นเนาะ เค็มหลายก็สิบ่เป็นให้ ว่าบ่จ้ะ อีกน้อยหนึ่งพี่แบมว่า ให้มันสีเข้มๆ หน่อยเนาะ มาลองเบิ่งเนาะจ้ะเนาะ อีก 3 มื้อสิกินได้บ่ พี่แบมสิเหม็นเขียวบ่ เขาว่าบางคนเขาว่าเขาบ่มักกินมัน มักนัวก็ใส่ชูรสเด้อจ้ะ แต่พี่แบมคิดว่าพี่แบมคงสิบ่ใส่ดอก ลองเพลาๆ ชูรสเบิ่งก่อน จักหน่อย ก็เสร็จแล้วเด้อจ้า ก็ได้แล้ว คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณที่รับชมคลิปพี่แบมแต่ต้นจนจบเด้อจ้าเด้อ ผักเสี้ยนดองหรือส้มผักเสี้ยนก็เสร็จแล้วนะคะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ มีอะไรติชม คอมเมนต์ใต้คลิปเลยเด้อจ้าเด้อ เจอกับพี่บ๋อมแบมใหม่คลิปหน้าเด้อจ้าเด้อ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายทุกๆ คนค่ะ